เนี่ยก็ตีวนเข้าไปหา
ใช่ พี่น้าเหรอ
มอสพี่กันอยู่นี่ยังไม่มา
ผม
เอาเลย
พี่กันอยู่เนี่ย พี่กันอยู่ข้างๆกัน
ไปเลยถ้าไม่เดินก็ไม่ได้นะ
ไม่มีการ
เออเร็วๆ
ถ่าย
ถ่ายรูปเร็ว
อยู่ข้างๆ
ถ่ายแล้วก็ไม่ถ่ายวันนั้นนะ
อ้าว
เมือง ทีม
หนึ่งสองสาม
พี่กันเดินมา
เนี่ยกล้องเขาดิพี่ส้มหนึ่งสองสาม เย่
ไปแต่ไม่ถ่ายใช่ปะ
เรชั่นครับ
ครับ พี่กันน่ารักมาก
พี่กันน่ารักมากเลย
สวัสดีครับ
แมวไก่อะใครอะ
กินน้ำเยอะๆคน
พี่จิ คือรถไปไหน รอก่อนกำลังวนยางแตก กำลังวนกำลังวน
สวัสดีครับ
พี่จีไป
แม่สวัสดีครับ ดื้อน้อยๆหน่อยจิ๊บ
อย่าไปแอบกินขนมในห้องน้ำ
เฮ้ยพี่จิ๊บอ้วนขึ้นปะเนี่ย
ว้าย
แรง
เฮ้ย จากสายตามันโลครึ่งอ่ะ
แรงว่า
ได้ครับ
ความลับถูกเปิดเผย
บ๊ายบายจิ๊บอ้วนขึ้นปะเนี่ย
โอ้ย
2 กิโลเหรอครับ แม่2 กิโลเหรอขึ้น ก็บอกแล้วเห็นก็รู้แล้วอะ
เผาเลยเผาเลย
รถ
ระวังรถ
ไปเลย
ถ่ายรูปคู่เลยวันนี้
มา
เอามา
นี่ครับถ่ายรูปหนะครับ
นี่ถ่ายรูปคู่ตรง
อ๋อถ่ายกับแม่เหรอ
ไฟฟ้าแรงสูงด้วย
แม่ถ่ายกับพี่จิ๊บ